โดยทางวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการจัดส่งข้าวสารอาหารแห้งร่วมบุญณศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกายสำหรับใช้ในภารกิจต่างๆนะครับตั้งแต่ถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยสนับสนุนงานสาธารณสงเคราะห์แล้วก็สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามด้วยนั่นเองครับ โดยการนำครั้งนี้ครับของพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศนะครับพระอาจารย์หันชัย อาสภกนฺโตครับได้นำข้าวสารอาหารแห้งเป็นสังฆทานนะครับถวายแด่วัดพระธรรมกายณศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกายภายใต้การบริหารจัดการในครั้งนี้นะครับโดยพระอาจารย์นิวัฒน์ยติวฑฺฒโนหัวหน้ากองผลิตอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มปานะคลังเสบียงฝ่ายโภชนาการเป็นผู้แทนในการรับมอบสังฆทานในครั้งนี้ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะครับเน้นย้ำทุกวันสามารถส่งมาได้สองช่องทางครับช่องทางแรกคือมาเป็นวัตถุดิบแบบที่ทางวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ทำนะครับโดยส่งมาตามที่อยู่บริษัทขนส่งต่างๆนะครับโดยจ่าหน้านะครับที่ว่าพระนิวัฒน์ยติวฑฺฒโนศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย ที่อยู่นะครับวัดพระธรรมกาย ยี่สิบสามทับสอง ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือร่วมบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์นะครับโดยโอนผ่านทางธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกายนะครับสาขาตลาดไทยเลขที่บัญชีจดดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งห้าสอง หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์แปด เจ็ด นะครับย้ำอีกรอบนะครับ หนึ่งห้าสอง หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์แปด เจ็ด นะครับหรือระบบบริจาคออนไลน์นะครับ donate at d k c m a n dot org ทำบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์ได้ใบอนุโมทนาบัตรทันทีครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ผู้ประสานงานบุญทุกภาคที่ท่านสังกัดนะครับ